คลิปนี้ครับใครครับที่กำลังมองหา Civic นะครับเจนนี้อยู่นะครับบอกเลยว่าเราได้รถสวยนะครับมานำเสนอให้กับท่านผู้ที่กำลังมองหารถคันนี้กันนะสำหรับคันนี้ครับเป็นเจ้าตัว Honda Civic นะครับ หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับตัวนี้เป็นตัว Change แล้วนะ Minor Change แล้วนะครับเป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับประวัติคันนี้เขาเป็นรถมือเดียวนะครับป้ายแดงนะไมล์เพียงแค่ สองหมื่น นะครับ แปดพันสองร้อย กว่ากิโลนะครับอันนี้ผู้ขายการันตีนะครับว่าเป็นรถใช้น้อยไมล์แท้ๆนะครับ เรามาดูกันครับว่าราคารถมือสองนะครับสวยสภาพเกรด A คันนี้ราคาเท่าไหร่นะครับอ่ะคันนี้ครับราคานะครับเพียงแค่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะหรือใครนะครับที่ต้องการซื้อรถคันนี้ด้วยเงินสดนะครับไม่มี vat เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับจบที่ราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น นะครับ เก้าพัน บาทนะครับผมนะอ่ะสวยครับรถคันนี้นะครับภายนอกก็เป็นสีขาวนะครับสเกิร์ตรอบคันนะครับภายในนี่ที่วางเท้านี่ครับมีไฟด้วยนะ เป็นแสงสีฟ้านะครับผมสภาพของคอนโซลนะครับไม่มีแกะแงะใดๆมาทั้งสิ้นนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ที่สำคัญจอกลางนี้สามารถใช้งานในส่วนของกล้องหลังนะครับใช้งานในส่วนของ Lane Watch ด้านซ้ายได้เลยนะครับนี่เอาให้ดูสภาพกันให้เห็นนะครับอ่ะสตาร์ทด้วยปุ่ม Push Start นะครับเกียร์อัตโนมัตินะครับขายแจ้งเลยครับใครนะครับหารถรุ่นนี้อยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่ๆนะครับและที่สำคัญรถคันนี้เป็นรถรถสวยนะครับน็อตเดิมไม่มีขยับนะครับนะสีนะครับบางเดิมทั้งคันนะครับสมบูรณ์มากๆนะครับเหมือนใหม่นะครับรถคันนี้ เป็นตัวเครื่องยนต์นะครับเบนซินนะครับนะเป็นเบนซิน หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีนะครับนะอ่ะใครหาอยู่นะครับบอกเลยไม่ผิดหวังนะครับโทรมาติดต่อเราได้นะครับรถดีอยากขาย ศูนย์หกสอง ครับ แปดสองสี่ สองห้าหนึ่ง นะครับจะโทรมาขอข้อมูลเพิ่มเติมหรือข้อมูลในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์โทรมาได้นะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นรถคันนี้บอกเลย ศูนย์ถึง สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะออกรถง่ายนะครับเราจะช่วยพยายามดันนะครับทุกอาชีพดันทุกเคสให้นะครับเอกสารครบนะครับทราบผลได้ภายในวันเดียวอ่ะขอบคุณครับที่ติดตามเรามาจนจบคลิปนี้นะครับเราไปเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ